บางครั้งอาการเวียนหัวของเราบางทีไม่อาจจะไม่ได้แบบน่ากังวลหรือตกใจลองแก้เป็น step step ก่อน อย่างเช่นลองดื่มน้ำนะคะ เพราะอาการปวดหัวเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากเราดื่มน้ำน้อยถูกไหมคะ อันที่2คือไขมันในเลือดสูง พอไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์สูง เลือดเราหนืด พอเลือดเราหนืดเนี่ย มันทำให้เราเวียนหัวได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ อันที่3คือเม็ดเลือดแดงของเราต่ำพอเม็ดเลือดแดงของเราน้อยออกซิเจนก็ไปเลี้ยงในสมองได้น้อย อาการเวียนหัวก็เกิดขึ้นเขาเรียกความดันต่ำมากแบบนี้ อันที่4น้ำตาลในเลือดสูงถูกไหมคะน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ขับปัสสาวะบ่อย น้ำในเลือดก็ยิ่งน้อย พอน้ำในเลือดน้อย ก็เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยก็เกิดอาการเวียนหัว อันที่5ปวดเกี่ยวเรื่องฮอร์โมนก็คืออย่างเช่นพวกไมเกรนในช่วงจังหวะที่เรามีประจำเดือนมา ก็5อาการเบื้องต้นที่ยังไม่ถึงเกี่ยวกับเรื่องพวก เส้นเลือดในสมองเนาะอะไรพวกนี้ก็เอาแค่5อาการเบื้องต้นที่เราสามารถแก้เองได้ถูกไหม